ครับสวัสดีครับวันนี้มาชมเหรียญ หลวงพ่อ
พระโตแก่
โตวัดโพธิ์แจ้นะครับ
อะไรอะไรทอง
ตรงนี้เป็นเนื้อกระไหลทอง รุ่นไหนครับหลวงตา
29
2529กระไหลทอง2529อ๋อด้านหลัง
แล้วก็วัดโพธิ์แจ้
วัดโพธิ์แจ้ปี21ตรงนี้เป็น
21
ทองแดงลมดำ571
สวย ยิบเลย
อ๋อทำไมมีเลขไม่เหมือนกันครับ
ฮะ
ทำไมมีเลขไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนครับ29กับ21คนละอย่างครับ
อ๋อ เหรียญลมดำนี่21
ฮะ21ออก
เส้นหากันที่เท่าไหร่ครับเนี่ย ราคาที่เท่าไหร่ครับ
ราคาเราไม่จะไปเราจะไปเปิด เราจะไปเปิดราคาเขาไม่ได้
อ๋อไม่ว่าหมายถึงว่าเขา บูชากันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
มันแล้วแต่นะฮะมันบางคนไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน ตรงนี้
คนจะปล่อยไม่เหมือนกันครับ
กระไหลทอง29ลมดำ21
21เขาปล่อยไม่เหมือนกันครับเพราะว่า
ราคาอยู่ที่ความพึงพอใจนะครับ ของดีวัดโพธิ์แจ้
อย่างดังว่ะ
สวยครับ ตรงนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะครับ เนื้อเงินลงยาสีแดง หลวงพ่อไปวัดกำแพง
แจกกรรมการ
รุ่นแจกกรรมการ
อย่างเงี้ย ผมไม่รู้นะต้องเดาเอานะ
อ๋อเดา สวย สวยครับสวย หลวงพ่อยังมีให้เช่าที่วัดไหมครับ
ไหนฮะ
หลวงเหรียญนี่เหรียญ
เหรียญ
หลวงพ่อโตเนี่ย
มีแต่ต้องหา คนบางคนที่มี
ไม่ที่วัดยังเหลือไหม
แต่ว่าเขาไม่เปิดยังรอตอน เปิดงานมีงานเทศกาลเขาจะเปิดเพราะว่าเป็นของ ในวัดเนี่ยเป็นจะไม่มีแล้ว 29 21จะไม่มี
อ๋อตอน ถ้ามีงานวัดถึงจะทางวัดถึงจะเอาออกมาให้ทำบุญ
ให้ผมเช่าแต่เช่าแพงครับแต่ผมไม่รู้ราคาแล้วผมไม่ไปยุ่งเขา
อ๋อ
เพราะเราไม่รู้
อ๋อครับครับครับ
ถ้ามาหาตามวัดนี่ได้พระอย่างเงี้ยมาหาตามวัดนี่ได้บางคนมี บางองค์ก็2,000บางองค์ก็3,000ไม่แน่นอนนะ อยู่ที่ราคาพอใจ
แล้วถ้าใครอยากได้เรามาติดต่อทางวัดได้ทุก
วัดเขาจะไม่ออก
อ๋อไม่ปล่อยให้เช่า
ต้องมาหาตาม
ตอนมีงานเท่านั้น
คนที่อยู่ตามแผงพระเนี่ยนะ
โอเค
ว่างั้นเอาไป13,000นะไปกูให้
ไหนอ่ะ
ครับผมครับ
ไม่งั้นสองอย่างเงี้ย
อ๋อ
สวัสดีครับ
เออ